ทุกคนอินยังอยู่ในวังวนของ Loacker อะพรีเมียมเวเฟอร์อันดับหนึ่งของโลก คือจะเล่าอย่างนี้ว่าอินน่ะเคยไปเมืองนี้มานั่นคือโบรซาโนเป็นเมืองต้นกำเนิดของ Loacker อยู่ที่นั่นครับ แล้วไปกินเมนูหนึ่งในคาเฟ่ของเขาคล้ายๆกับแพนเค้กคล้ายๆกับวอฟเฟิลผสมกันแล้วอร่อยมาก วันนี้เลยจะมาแกะสูตรทำไปพร้อมๆกับทุกคน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่มีมาฝากครับ เอาไว้ทำแจกในงานปาร์ตี้ก็ได้ หรือจะไปให้เป็นของขวัญใครก็ได้นะครับ เป็นกลิ่น white chocolate wafer บอกเลยว่าทั้งสองเมนูเด็ดดวงและก็ทำง่ายมาก เริ่มต้นนะครับ เราละลาย white chocolate ก่อน เดี๋ยวอินจะเติมด้วยตัวของ McCormick กลิ่นวานิลานะครับ ข้อดีคือการที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราได้กลิ่นวานิลากับ white chocolate ผสมกันแล้วจะหอมมากๆ white choc เสร็จเรียบร้อย ใส่ถุงมือเรียบร้อย มาเสียบตัวของเวเฟอร์ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยอินใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Loacker Quadratini Napolitaner นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นไส้เฮเซลนัทนะรส original เลย ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะจำเป็นแบบ Loacker ซองแดง ก็คือรสนี้แหละครับ เดี๋ยวเสียบไม้กัน อินจะใส่ไปประมาณ 5 ชั้นนะครับผม ก็จะเอาไปเคลือบ white chocolate แล้วก็ตกแต่งได้เลย นี่น่ารัก นี่เรียบร้อยน่ารักมาก ตะกี้อินเอา Loacker Double Choc เนี่ยมาใส่สลับสีสวยน่ากินมาก อันนี้เป็นไอเดียนะครับ ใส่ซองแบบนี้ก็คือน่ารักแล้วอะแจกได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูแรกของเราสวยงามน่าทานมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แพนเค้กนะครับ เริ่มต้นเนี่ยอินจะผสมไข่แดงนะครับ นมจืด น้ำมันรำข้าว น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลือ1ส่วน4ช้อนชานะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลาของ McCormick นะครับ 1 ช้อนชานะครับ หอมกลิ่นวานิลามาก ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ โอเค เรียบร้อย ร่อนแป้งนะครับ ผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดา ร่อนแค่นี้เลย คนอีกรอบหนึ่ง ก็คือหอมกลิ่นวานิลามากนะครับ เข้ากันแบบนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราพักไว้ แล้วก็มาต่อที่ไข่ขาวนะครับ นี่สังเกตนะครับ เกิดลายตะกร้อแบบนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวไปผสมกันเลย ก็เริ่มมี body นะครับ เห็นเป็นครีมข้นๆขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งเขาไว้นะครับ ประมาณสัก 15 นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาทอดได้เลยนะครับ นี่แป้งอินได้เรียบร้อยนะครับ กลิ่นวานิลาหอมมากเลยอะของ McCormick อะสังเกตนะครับว่าฟองอากาศเริ่มแตกแบบนี้แล้วก็ผิวมีความแห้งนิดนึงสามารถพลิกได้เลยนะครับ สวยงาม นี่ครับผมสุกเรียบร้อยเอาขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะทอดต่อเรื่อยๆ ตามจำนวนที่ต้องการเลย จัดจานกันครับผม เห็นสี่เหลี่ยมอันนี้ไหมครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มาจากคำว่า quadratini ที่แปลว่าสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ขนาดชิ้นเนี่ยพอดีคำนะครับ แต่อัดแน่นไปด้วยครีมเฮเซลนัทแบบเข้มข้นถึง 4 ชั้นน่ะ สวยอร่อย แล้วเราก็มาต่อกันที่วานิลาซอสนะครับ อินใส่เป็นนมจืดลงไป ไข่แดงไก่นะครับ2ใบนะ น้ำตาลนะครับ อินใส่ไปประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ McCormick กลิ่นวานิลานะครับ ใส่ลงไปนะครับ 1 ช้อนชา ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อย เราคนก่อนจะตั้งไฟนะครับ โอเค ตั้งไฟได้เลย ต้องคนตลอดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแยกออกมาเป็น curd ๆหรือเป็นเนื้อครีมแยกชั้นกันได้ นี่ทุกคนครับสังเกตว่าเขาเริ่มขึ้นมาเป็นข้นๆแบบนี้นะครับ ไปพักให้เย็นแล้วก็ราดได้เลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูแพนเค้กของเราสวยงามแล้วก็น่ากินมาก และนี่ก็คือเมนูที่อิงมาจากคาเฟ่ของ Loacker ที่โบรซาโนประเทศอิตาลีนะครับ ทั้ง 2 เมนูนะครับน่ากินมาก ๆ เลย ลองเอาไปทำตามกันดู บอกเลยว่าแค่มี Loacker แล้วก็ McCormick เนี่ยทุกคนสามารถทำได้อร่อยเหมือนที่อินทำเลย ลองเอาไปทำกันดูนะครับมันน่ารักมากเลยอ่ะ จริง ๆ เด็ก ๆ น่าจะชอบเนาะพวกนี้เนาะ ลองเอาไปทำดูนะ